ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ເອັຟ ຊີ ທຸກທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເປີດມາກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄືແນວວ່າສຸກຊິອະທິບາຍໄປນຳເນາະ ມື້ນີ້ອ່າຊາວບ້ານເພິ່ນມາຊ່ອຍກັນອ່າແປງທາງເນາະ ແປງທາງລົງ ເພື່ອຕຽມຊິເທປູນເນາະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນອ່າເທປູນເຮົາຊິໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນຄຳນວນວ່າຊິຊື້ປູນຫຍັງເທົ່າໃດເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ໄປສັ່ງທີຫຼັງພີ່ນ້ອງ ສ່ວນມື້ນີ້ແມ່ນອ່າຊາວບ້ານເພິ່ນມາຊ່ອຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ໄດ້ເພິ່ນອັນນີ້ມາ ດຽວຊິຍ່າງມາໃຫ້ເບິ່ງທາງລຸ່ມເນາະ ຫຼາຍຄົນເນາະມື້ນີ້ມາ ຍັງຫຼາຍຢູ່ເດ້ ຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືເນາະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້
ใส่จักแผ่นสองแผ่นบ่ให้มันไหลมาคืนโอ้ก่อขึ้นอยู่โอ้เออคันแบบนั้น
คนก็ยังบ่ทันมาหลายเนาะ ผู้เพิ่นบ่ทันได้มาก็มีพี่น้อง เพราะว่าอาจจะมาเฮือนละหนึ่งคนเนาะพี่น้อง คือเฮือนมีสี่ห้าสิบหลังก็มีประมาณห้าสิบคน ผู้ใดเพิ่นบ่ได้มาก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคาเวียกคางาน แบบอันนี้เพิ่นก็บ่ได้มา ผู้ใดว่างก็มาซอยกันเนาะพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ดีหลาย บ้านเฮาก็เป็นบ้านน้อยๆเนาะห้าสิบหลังเฮือนหนึ่ง ດຽວຂ້ອຍຊິໄປຖ່າຍອັນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ ນ້ຳບໍ່ ເອີໆຈັກໜ້ອຍກ່ອນ
ແປງໃຫ້ມັນພຽງກັນໄປເລີຍໂລດແລ້ວບໍ່ເອົາລົງໄປກໍໄດ້ດອກອັນນັ້ນ
ตกง่ายก่อน
ດຽວຈັກໜ້ອຍຊິໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ
ເອົາລົງເທົ່ານັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ເບິດແຕ່ຂອງຂວດໄປເລີຍ
ອີຕີບຢືນຫຼາຍຕີບ <laughs>
ມາເລັວຕື່ນໂອ້ຍ
ໂອ້ບໍ່ຈ່ອຍດູຂະໜາດໃຫ້ມື້ນີ້ ເອົາບໍ່ເຫຼົ້າຂາວເອົາບໍ່ <laughs> ມັນຕ້ອງເຫຼົ້າຂາວເນາະ <laughs> ທາງນີ້ວ່າເອົາມາໂດດໜາ
ຢ່າເຮັດຖືອ້າຍອ້າຍປະເດັນເພື່ອນລູກຢ່າເຮັດ
ດຽວບ່າວສຸກໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເອົາເງິນເນາະພີ່ນ້ອງເພື່ອໄປຊື້ເຫຼົ້າ ສະບາຍດີบ๊อบบี้
ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່
ເຮົາເອົາເງິນຫ້າສິບພັນເນາະພີ່ນ້ອງໄປຊື້ເຫຼົ້າຊາວພັນແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳບົງນ້ຳຫວານນີ້ແຫຼະເນາະໄປໃຫ້ເພິ່ນກິນນຳເນາະ ເງິນທຶນອັນນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ດຽວບ່າວສຸກຊິຈົດໄວ້ເນາະ ເອີ ຊື້ເຫຼົ້າ ເອົາຊື້ເຫຼົ້າກໍພໍ
คือเรา
ຊື້ເຫຼົ້າຊາວພັນ ແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳຫວານດີໂດເນາະ
เออ
ດີໂດສາມສິບອັນເນາະ ຖ້າມື້ອັນນັ້ນຈັ່ງຊື້ອັນນີ້ມາໄດ້ຫຼາຍ ຊື້ແບບເປັບຊົງເປັບຊີ ແລ້ວກໍລ້ຽງຄົງລ້ຽງເຂົ້າເອົາເນາະ
เราชอบพัดเราเข้า
มากินเหล้าข้าวติดสาวเกินไปละ
โอ้ไป
ໂອ້ ສູຈະຄົບກັນກີ້ນີ້ໄໝ
ไปอะไรเฮ็ดทั้งฉากเลย
ເອົາດີໂດນຳເດີ້ສາມສິບອັນ ເບິ່ງດີໂດເບິ່ງບໍ່ບີເຖິງບໍ່ສາມສິບອັນ
ยังอยู่
ຈັບເອົາໂລດ ຈັບເອົາໂລດ
ไป
ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຊື້ເຫຼົ້າຂາວກັບດີໂດເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນກິນໄປກ່ອນມື້ນີ້ ວ່າທ່ານຢາກຊື້ຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າຖ້າມື້ມື້ໜ້າເນາະ ມື້ທີ່ເຮົາຈະເທປູນນະພີ່ນ້ອງ
ตัวนี้ที่แปดเนาะ
ໜ້າ ຈະຊື້ອາຫານມາເຮັດກິນເນາະ ແບບ ເປັນປາ ເປັນຫຍັງມາ ເຮັດກິນ
สามหกสิบแปดตัวนี้สิบสอง
ຖ້າມື້ໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ
ไปตัวสามสิบ
ພໍດີ ເປັນຫ້າ ສາມສິບ ຫ້າສິບ
ตัวนี้สามตัวนี้สาม
ເອີ ເປັນຫ້າສິບ ໄປນິວ ຖືເຮົາຍ່າງ ເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ເອົາທໍ່หรอบ่เอาเดี๋ยวบ่ท่อดีโด
พอไม่ใช่
ເອີ ແລ້ວເອົາหรอบ่
นะนะ ในกล่องเหรอ
ໂອ້ ໂອ້ ຕົວນັ້ນມີແລ້ວຍັງຕົວນີ້ ເອີ ຫາມາອີກ
โอ้มีแล้วเนาะ
ໄປຍ່າງຍ່າງຍ່າງ ເອົາໂດ ຖືໄປສອງ หิวไปอ่ะเด้อใครอยากกินน้ำมาสิ <laughs> ดีโด พ่ออยู่ดอกว่าพ่อจังไหนว่าพ่อก็ไปซื้อไหมเฮ้ย
ลงไป
ไปหันนะเด้อใครอยากดีโดก็สิ
ถ้าอยากกิโลก็เด้อ
ผัวไปฝุ่นเลยไปยังบ๊อบบี้ขอว่าเออไปฝุ่น
จับเอาคนมาจับ
เอาผู้ที่แซ่บได้ก่อน
เอาตอนนั้นก่อนเนาะ ยันยิ้มหวานอยู่ไปว่าเอาไปให้ผู้แล้วก็ให้เอาเหล้าขาวให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออผู้ใดมักเหล้าขาวก็เอาเหล้าขาวสี่ป่อง
บ่บ่ท่อ
แล้วเบิดแล้ววะนี่
มึงมึงผ่าสิบาทมึงเมียกู
พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันคนละเฮือน
หาสิมาเขาเห็ดคุณกินคุณกิน
เอา
เอามาเด้วันเสาร์นี่พอดีไปเอาน้ำ
เย็นบ่เฮ้ยอะนะ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ซะ
จะเย็นอิหยังสาตุนี่
<laughs> เอามาบ่ทันตอนเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เราบ่นี่ห่วยแล้วว่าน้ำจะกิน
น้ำหัวเสือเอ้ยละน้ำหัวเสือ
ก็แม่นบ่สู
เออน้ำหัวเสือ
ฮะ
น้ำหัวเสือขาโควิดเด้อฮะกินโลด
ห่วยไปกินเนาะ
<laughs>
อันนี้ตู้เย็นก็มีบ่บอกยาบ่ให้แน่นางตู้บ่เย็น
เย็นเบิร์ด
เย็นเบิด
นะเย็นเบิดโอ้
เบิร์ด โอเค
อยากจะเอาตัวนี้บ่นี่จะเอาตัวเกียวเออจะเอาตัว
สามสิบสามสิบกล่องน่าจะพออยู่เนาะพอกันอยู่เนาะ
ตีบเอาได้บ่
อะหยังอันนั้นหั่นบ่โอ้
เอาเลยเนาะผมปะ
บ่บีเอานะไปแจกเขาจะแล้วเลยเนาะพี่น้องแป๊บเดียวเนาะมาแป๊บเดียวมันเวียกบ่หลาย
มันเช้าเย็นก็จะกินได้ล่ะเด้อ
เพื่อนบ่าวสุกแม่นพ่อบ่าวสุกเนาะมานี่
ใช่ บอก ห้องน้ำมันบ่ เออ เด้เขาจะเอาน่ะเด้เขาจะเอาดินมารอบท้องเขาจังสิทม เอามาทมบ้านเฮา
ฮะเอาเหล้าไปใช้แหละบ่เบิดแล้วบ่เหล้าฮะอยู่เทิงพู้นบ่ไปเอามาอีกติ
อะไรมาตื่น
แม่จะซื้อไปเอาเหล้านะอยู่เทิงอันหนึ่งปองหนึ่งเหล้าซื้อมาสี่อันพู้น
เอาเอาเบื่อทองเอามา
ข่อยเห็นยิ่งมันมีแต่มันเด็กไปตายจังน่ะ
ไปเอาเหล้ามาให้บักจอยนะตะตือ
เออข่อยยังว่าคัก
นี่เป็นทั้งลุ่มเนาะพี่น้องเนาะท่าเฮาท่าฝั่งน่ะบ่ทันได้เฮ็ดเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดท่านี้ก่อนให้มันแล้วรถก็สิมาเที่ยวดีแล้วบัดนี้
เอาแต่ว่าเหนียว
ก็สิ
บ่เอาสับ
แล่นง่ายเที่ยวง่ายเขาเจ้าก็อยากมา
บ่เอาสับ เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ก็ได้ไป
เดี๋ยวเนาะทางขึ้น
เออบ่มีตัวไหนแข็งเด้อเลย
เอ้าคือบ่มาขึ้นหม้องนี้เด้อโดด
กำลังโหด
บ่ได้บ่
เอายังรถอยู่ทางนั้น
มันเขิน
<laughs> ไปขึ้นทางนั้นก่อนเนาะพี่น้องมันยังโหดอยู่ใช้บักตะตือว่าไปเอาอันนะ
รถใหญ่ก็ขึ้นได้
เอาเหล้าขาวเดี๋ยวนำมาแล้ว
นะมันกลัวใช่ไหม
ได้คันมีแนวขามเขา
มันสอนแต่แนวขาม
เต้าเหือเอารถเป้า
เอารถไถบ่
รถไทยกับขาได้อีก
รถไถข้ามได้หั่นแหละ
ไทยเฮาเนาะ
รถน้อยก็ได้แล้วเอาหัวใส่
เอาให้บักจ้อยมันมากกิน <laughs> ขาโควิดเนาะจ้อยเนาะ
รถไทยเหือทำกับขามได้เหือทำกัน
ได้
มาละค่ะบ่สวย
เอา
เออ
หัวทั้งที่ไหน
รถไทยรถยังไง
นี่น้อยก็ได้เอาใส่ตัว
เราต้องเทเบิดนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าเทกันเจือนนำนี่แหละเพราะว่าย้านมันเจือนเนาะดินทั้งสองข้างนี่ถ้ามันเจือนมันสิยากมีปัญหาบัดทีหลังเนาะ
อ่ามัน
<coughs> เราต้องเฮ็ดให้มันดีๆ
กวนใจแล้วก็ได้แต่ก็เจ้าของเรือบ่นั่นได้เฮ็ดเวียกอิหยัง
อันนี้เป็นหดน้ำหดหยังบ่าวสุกไปเอาอันนั้นมาแป๊บเดียวเพิ่นแล้วเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเอาน้ำมาแป๊บเดียวเดี๋ยวไว้อันนี้ก็เลยบ่เห็นตอนเพิ่นถ่ายเออตอนเพิ่นเฮ็ดแบบจุ่มจุ่มๆกันเนาะอืมจำจำ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍ <coughs> ປຶກສາ ກັນເນາະວ່າ ຊິເອົາເຫຼັກຫຼືວ່າໄມ້ມາ ປູເນາະ
น้ำก็หู เงินมาบงแล้วบ่ยังบ่ เพราะว่าเห็นเราเอาเมื่อลายอยู่ก็มัน
มันตัวใหม่ตายเนี่ยมันบ่มี
เงินบ่อัดอ่ะ
ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກເອົາເຫຼັກເນາະ ເພິ່ນວ່າມັນຢ້ານມັນແຕກ
เออบ้านนี้หันบ่แม่นของเขาว่าบ้านเมืองนี่คนที่ผู้บางคนเขาว่ามันว่านไปแล้ว นะขออนุญาตมันคือ กาว่ามันเป็น เรื่องที่ไว้มันก็ไว้ ไปคิดไปหั่นนะว่าแต่ว่าหากแต่ว่าตัวใดดีก็เฮ็ดของพากันเฮ็ดบ่เป็นหยัง
ເພິ່ນກຳລັງປຶກສາ
ฮะ
ตรวจมันก็เททั้งทากันมีแต่ใหม่หมดเคยเห็น
มันซึมเนาะ มันน้ำซึม
มันจับดี
กับ
เออก็ล้อมอ่ะก็ล้อม
อันนี้นี่มันเป็นจังซี่ข่อยก็บ่แม่นสิเว้าเรื่องต้านดอกครับข่อยเว้าความจริง แต่ว่าทิศของเขาหั่นคน เพิ่นก็ฮู้ส่ำหนึ่งผู้หนึ่งก็ฮู้ส่ำแต่วิชาการแทนเขาก็ใช้เหล็กเบิดนั่นแหละเห็นบ่ท่าเรือท่า อันนั้น
มันเล็กโครงการ
เออมันมันหักเว้าเรื่องว่าผู้เฮาสิปรึกษากันเออสมมุติว่าสมเห็นดีเห็นดีมันก็ไม่
มันบ่แม่นเล็กโครงการที่เฮา
ว่ามันดีเลยกะ ก็เหตุบ่ว่าหยัง หากแต่ว่าเหตุผลตัวจริงให้มัน ตัวนั้นแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นซะ
เล็กก็เอาเอาเล็กกัน
เล็ก
หากแต่ว่าอิงใส่ว่า ส่วนรวมเบิดบ้านเลยก็พร้อมกันว่าเฮ็ด
เขาก็อยากให้ เขาก็อยากให้ใส่เล็กอยู่
เออเออ คันว่าโอ้
ก็ว่าเล็ก
ตัวใดมัน เหมาะสมแล้วมันง่ายแน่แล้วก็เฮ็ดไปโลด
ยังมันสิง่ายมันเฮาแน่
เออเออบ่ให้มัน
ว่ามันยากมีแต่ว่ารอท่าแต่ว่ามื้อเทบ่จะได้เอาเหล็กมาแล้วก็ย่อง เนาะ
เออเฮาเอาเหล็กมาแล้วเฮาก็มาวางไว้แล้วบาดนี้วางแล้วก็
เล็กมาจะยังสิได้สารเหล็กอีกไปทามือเทจังได๋
โอ้ยบ่ได้สารได้เหล็ก
เอาสาร
ฮะ
เหล็กเขา
อัน
เอา
เป็นตา
ว่าว่าเพิ่นว่าเหล็กมากับทามือเท
เหล็กเขาเฮ็ดแล้ว
เหล็กเขาออกเขา
เหล็กขนาด
เหล็กประเทศ
เป็นตาหั่นเด้
นั้นบ่
ในทางถนนน่ะเด้อซะ
โอ้เหล็กสำเร็จแล้วว่าซั่นซะ
เออ
เออ
เออแม่น
มีแต่ยันปูตัดใส่โลดแล้วบ่ได้มัน
มีแต่ปูใส่แล้วก็ย่องแล้วแหละ
แม่นคันว่าเหล็กสำเร็จรูปแล้ว
ตัวนั้นเองสบาย
เพราะน่าเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วมันแต่มาปู
เออ
ก็ตัวนี้แต่ว่าเคยทางแข่งหัว
ปูลง
เออ
มันเบ็นมันเพ่มันแตก
เออคันเหล็กเอ่อเหล็กโครงการน่ะมัน
นั่นแหละจังหวะ
เออมันบ่แตกดอก
แม่นคันเหล็กโครงการ
แต่ว่าเสี่ยวเนี่ยเนาะ
คัน คันว่าซ้ำ
เพราะว่าเขาได้อันนั้นได้
ซ้ำสิบนี่นะมันก็ได้เลยเด้
ตีตะปอกตะแกรงยางคักแน่เด้อเหล็กโครงการมันเป็นอันนั้น
คันว่าไปหาหรือเจ็ดนี่มันก็ มีโอกาสแล้วว่าซั่นซะ
เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาปูเลยดอก
คันสิบนี่มันก็สูงสุดเลยระดับบ้านเฮามันบ่แม่นสิมี รถพ่อกระดักกระดอนะ
ก็ว่าแนวเด็กตัวเป็น
ว่า รถใหญ่ฮะก็ว่าให้ข้ามเนี่ยนักหลายอีหลี
เออเข้าใจอยู่แต่ว่า
ว่าจะว่าเป็นเหล็กเสียนมาสานเอาบ่
ถามเธอหนึ่ง
รถใหญ่มันก็ค้ำบ่ได้แล้วมัน
เออ
เฮารับกันบ่ได้เด้
ก่อนหนึ่งก็จะว่า ก็จะว่าส่ง
รับน้ำหนักบ่ได้ว่าซั่นซะ
พอถามเธอหนึ่งนะนะ
เล็กกัน
เล็กตัว
อันนั้นจังหวะ
เนาะ
เขาสมเทียบว่าว่า
มันสิมาขามได้จังได
จะว่าสองแสนกว่ามันเป็นเกาะหรอก
เอาเอาตกลงแน่นั่นแหละ
เอาเล็กกันแล้วแต่มันง่าย
ฮะ
อืม
ว่าแต่ว่าย่าว่ายืดนี่จะแปลงกระชานี่ก็
เล็ก ตัวน่ะ เออ นี่จะว่าสองแสนฝ่ายวะก่อหนึ่งเขาถามเล็ก
ยัง
เขาถามเธอหนึ่งเขาถามเขาซื้อมานะเขาถามนะเขา
เม็ดหนึ่งบ่
ว่ามันเป็นเกาะเห็นเป็นเป็นเกาะอยู่
ก็ไว้อยู่แม่น
เออมันเกาะไว้
เออก็อยู่หรอกแต่ว่ามันเป็น
ครับสู้
จะมันสิจักเม็ด
จักเม็ด
จะสิจักเม็ด มันก็ยาวเติบเลย
หากตามขนาดมันนี่ก็
บ้า
บ่สิบเมตรก็แม่น
เนาะมันก็ตามขนาดที่การโลก
เอา
ปานนี้ก็เจ้า
พอบ่
ฮะ
จักผมยาว
บอกว่าเล็กคือเพิ่นเว้านี่มันมี
ตอนนี้เพิ่นก็สิอันนั้นนะย่ออะนะ
โอ้ข้ากกตามนะ
ย่อห้องน้ำ ล้างห้องน้ำออกไปไว้ ตัดกูครับ
บ่ต้องได้ตั้งนะตั้งไว้ก็ได้นะแต่ห้ามไปไป
โอ้นัดขวดได้นี่
ใส่ดิไม่ได้เว้าได้เด้อ
โอ้ไปพอดีเนาะ
ไอ้ว่ามันเบา สิงบมาทางนี้มันเลยขับทางนี้ หามได้ดีเป็นไร
<laughs> ไปให้ผู้ชายย่อ บ่ได้ย่อสมบัติ มากเอา
กระมวยพวกมันผมว่าอะไร
มากเอาเนาะบ่ได้อันนั้นซ้ำ บ่ทันได้ย้ายซ้ำ
ว่าสิย่อเนาะพี่น้องแต่ว่ามันเทเบิดแล้ว
มันหามอะไรมันหาคือหัวกัน เพราะว่าแต่เราเพื่อนเป็นหลังก็ยังไปได้เฮ้ย
ດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອ່າ ມື້ນີ້ເນາະ ກະໄດ້ເບິ່ງເພິ່ນເຮັດທາງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເອ້ຍ ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຂຸດທ່າລົງຊ່ອຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບ່າວສຸກກະໄດ້ອັນເວົ້າກັບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແຫຼະເນາະ ປຶກສາຫາລືກັນເລື່ອງວ່າຊິອັນຊື້ຫຍັງຊື້ຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມື້ນີ້ກໍຂອບຄຸນອັນນ້າສົມຍົດເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກມາສົມທົບທຶນອີກ ໜຶ່ງໝື່ນ ບາດພີ່ນ້ອງ ສາມຮ້ອຍ ສາມຮ້ອຍດອນລານີ້ແຫຼະ ສາມຮ້ອຍດອນລາເພິ່ນຝາກມາເນາະ ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເນາະ ເພິ່ນຝາກມາສົມທົບອີກ ງວດກ່ອນເພິ່ນຝາກມາ ຫົກພັນສີ່ຮ້ອຍສີ່ສິບ ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ລວມງົບຂອງເພິ່ນຫາພໍດີເປັນ ອ່າ ໜຶ່ງໝື່ນຫົກພັນສີ່ຮ້ອຍສີ່ສິບ ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂອບໃຈຂອບໃຈພໍ່ຕູ້ຄຳສິງທາງ ຢູ ເອສ ເອ ເດີ້ ທາງສະຫະລັດອາເມລິກາເນາະ ພໍ່ຕູ້ຄຳສິງ ຂອບມຸຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ເພິ່ນກໍຝາກສົມທົບທຶນມາອີກ ສາມຮ້ອຍດອນລາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນເງິນລາວກໍ ອ່າ ສາມລ້ານສາມແສນຫົກສິບພັນກີບເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍດີບ່າວສຸກກໍມາບວກກັນເນາະວ່າເງິນເຮົາມີເທົ່າໃດເນາະ ຕອນນີ້ເງິນ ອ່າ ທຶນເຮົາມີ ສີ່ໝື່ນ ໂອ້ ຂ້ອຍລົງຈຳນວນໄປ ສີ່ໝື່ນຫົກພັນເຈັດຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท หรือว่าเท่ากับ สิบหกล้าน สิบหกล้านเท่าไหร่วะ ข้อยจดไว้ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปนี่แหละ ฮู้แต่ว่า สิบหกล้านเนาะ ปลายมันเดี๋ยวบ่าวสุกสิขึ้นเป็นตัวเลขให้เอาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็นรูปที่ว่าบ่าวสุกอ่าจดรายชื่อไว้เนาะ บ่าวสุกจดไว้ กลัวหลงลืมจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ในการมื้อนี้บ่าวสุกสิไปซื้ออันอุปกรณ์เนาะ คือมีปูนหกสิบสอบสามตนเนาะ ตามเพิ่นว่ามา แล้วก็หินสองรถทรายสองรถเนาะพี่น้อง หินแห่หินทรายอย่างละสองเนาะ แล้วก็ตะข่ายอันนั้นที่ว่าเขาใส่เททางหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสุกสิไปถามอยู่บริษัทเพิ่นเนาะ แล้วก็จะให้เพิ่นขนส่ง เพิ่นว่านี่เอาสามคูณสามสิบเมตรเนาะ ความความกว้างแล้วก็ความยาว แล้วก็เอาเหล็กสิบเนาะ แต่ว่าบ่าวสุกสิไปเบิ่งตัวจริง อยากให้มันอ่าเป็นใหญ่ๆเนาะ เหล็กใหญ่ๆแน่ อ่า แล้วก็ให้มันถาวรแน่นหนาแน่เนาะ เพราะว่าอันพ่อตู้หรือว่า อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเฮ็ดโลดเด้อ เหลือเท่าใดเดี๋ยวอั่นเพิ่นสิช่วยเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่อ่าสนับสนุนเนาะ ให้คนหมู่บ้านของบ่าวสุกอ่าได้มีทางเที่ยวสะดวกสบายเนาะพี่น้อง ขอบขอบใจหลายๆก็ส่วน เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้สมทบสมทบทุนเฮ็ดถนนโทถนนหนทางก็เดี๋ยวบัดแล้วเฮ็ดทั้งท่าแล้วบ่าวสุกสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อว่าทางมันสิเป็นจั่งใดแล้วก็ ມີ เอฟ ซี ຝາກເງິນມາຫຼາຍຢູ່ເນາະ ກໍຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນລ່ວງໜ້າ ແຕ່ວ່າບ່າວສຸກບໍ່ທັນໄດ້ອ່ານຊື່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຊິສັບສົນກັນເນາະກັບເງິນຕົວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົວນັ້ນບ່າວສຸກຈົດໄວ້ຈົດໄວ້ເນາະ ດຽວຊິແຈ້ງເປັນລາຍລະອຽດໃນຄລິບຕໍ່ໄປຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຝາກຕິດຕາມທຸກຄລິບທຸກຄລິບເດີ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນຍ
สวัสดีว่าพี่พี่น้อง
ຝາກຕິດຕາມທຸກຄລິບເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິໄດ້ຮູ້ລາຍລະອຽດ ຄືມື້ນີ້ບ່າວສຸກກໍໃຊ້ເງິນໄປ ຫ້າສິບພັນກີບເນາະ ຊື້ຂອງກິນຂອງຫຍັງບ່າວສຸກກໍຈົດໄວ້ເນາະ ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສຸກເດີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກກັບບອບบี้ຊິພາກັນໄປສັ່ງຂອງເນາະ บ๊ายบายເດີ້ บ๊ายบาย บ๊ายบายແມ່.